ช่วยให้ธานอสชนะยองฮีโกวา แล้วก็ไปเอากระปุกออมสินหมูทองคำให้ได้จะทำได้ไหม ใครที่ทำให้ธานอสชนะยองฮีโกโกวา แล้วไปเอากระปุกออมสินหมูทองคำได้แสดงว่าคนนั้นโคตรเก่งโคตรเท่ตอนนี้ธานอสมีพลังอยู่ 30 ถ้ามาสู้กับผู้คุมชุดดำก็น่าจะแพ้นะครับทุกคน เริ่มแรกเราก็ไปแกะน้ำตาลคูณ2ก่อนเลยชึบ แล้วก็มาสู้กับผู้คุมชุดดำ แล้วก็ไปสู้กับผู้คุมหน้ากากสี่เหลี่ยม สุดท้ายก็มาสู้กับยองฮีโกวา แล้วก็ไปเอากระปุกออมสินหมูทองคำเลยชึบชนะไหม เฮ้ยแพ้ครับทุกคน แล้วต้องทำอย่างไรธานอสถึงจะชนะยองฮีโกวา แล้วไปเอากระปุกออมสินหมูทองคำได้ ก่อนรับชม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กับธานอสด้วยนะครับทุกคน ใครที่กดไลค์แสดงว่าคนนั้นหน้าตาดีแน่ๆเลย ถ้ารอบนี้พี่พาธานอสไปเอากระปุกออมสินหมูทองคำได้ ทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับทุกคน เริ่มแรกก็ไปสู้กับผู้คุมหน้ากากสี่เหลี่ยมก่อน แล้วก็มาสู้กับผู้คุมชุดดำ แล้วก็ไปแกะน้ำตาลคูณ2
ออกไปเลย
สุดท้ายก็มาสู้กับยองฮีโกโกวา มาดูกันว่าจะได้กระปุกออมสินหมูทองคำไหม ชืบเรียบร้อยครับทุกคน ในที่สุดธานอสก็ได้กระปุกออมสินหมูทองคำแล้ว